ด้านหน้าตลาดนัดเปงจานบ้านโพนแพงครับ เส้นนี้จะเป็นถนน 212 ถ้ามาจากฝั่งโพนพิสัยฝั่งหนองคายอ่ะ เลยรัตนะมาประมาณ 10 กว่าโลครับ จะอยู่ซ้ายมือติดกับ อบต.โพนแพงครับ คนก็ฮู้จักหลายแล้วล่ะครับ คนหลายหลายมื้อนี้ในตลาด ชวนเด้อครับ เชิญชวนพี่น้องเข้ามาเที่ยว ครับ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวครับ ตอนนี้คนลาวกำลังรอข้ามขึ้นมา บางคนก็ว่าตลาดปิด ไทยลาวข้ามมาบ่ได้ บ่แม่นเด้อครับ บางจุดเพิ่นบ่ให้ข้ามมาอีหลี แต่ว่าจุดตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านเปงจาน ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายนี่ ก็ยังเปิดให้คนลาวข้ามมาปกติครับ
ตรงไปก่อนเด้อ ตรงไปก่อนเด้อ
ครับ พาเบิ่งบรรยากาศ พี่น้องฝั่ง สปป.ลาว เพิ่นข้ามจากด่านมาแล้ว เพิ่นก็สิเอาของมาขาย วางเป็นล็อกเป็นล็อกไผมันครับ เต็มเลย เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งบรรยากาศครับ ตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาว บ้านเปงจาน ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายครับ ของที่เพิ่นนำมาขายครับ เป็นพวกเห็ด เห็ดต่างๆ ครับ พวกหวาย พวกหน่อไม้ เผิ้ง น้ำผึ้ง
ไปให้ยายบุตรนั่งนำเด้อ เออ เพราะว่า
เป็นแมง
ย่อมันอยู่ที่บ้านมันไปเอาอันนั้นมาแน่
อันนี้แมงหยังครับ
เอาอัน
อาทิตย์หน้ามันจะแก้วแล้วนั่งกับยายบุตรเด้อ
แมงแข้ง
โอ้พอยายแก้ว
อันนี้แมงน้อยผมบ่ฮู้จักชื่อมันครับจักแมงหยัง
เออโบยายแก้วแล้วนั่งจะไหนมา
อันนี้แมงแข้งน้อยบ่ครับโอ้อันนี้แมงแข้งใหญ่
เออนี่มันแข็งคอ
ขายจังใดครับ
อันนี้คือเงินอันนี้โลนึง500
โล500อันนี้ล่ะครับ
อันนั้น100อันนี้700นี่แหละแซ่บ
ครับครับ นี่ครับ มันก็จะนำของมาขายหลายอย่าง มีหวายครับมีตั๊กแตน ตั๊กแตน
100จ้า
ถุงละ100บ่ครับ ถุงละ100ครับ ตลาดนัดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านเปงจานครับ อยู่ตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ ท่านไผบ่เคยมาก็มาเที่ยวล่องเมืองครับ สินค้าหลากหลาย
ไหวโลเท่าไหร่
คือพี่น้องฟังนั่นก็ขามมาขายได้ครับ
50 บาท
ถุง50 บาทบ่ครับเนี่ย
ถุงละ100
อ๋ออันนี้ถุงละ100ครับ เขาเอิ้นแมงหยังก่อนครับเนี่ย
จิโปม
เออจิโปมจิโปมผมลืมซื้อมันมึงดูอยู่กับมันแต่น้อยเท่าไงจิโปมครับผม ครับ หลายเลยครับ จะมีเห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะอ่อนๆเลยครับมึงดู อ่อนๆเลยครับเนี่ยเห็นปะ
แมนมันเก็บไหมโลละ 50
ครับ เนี่ย150มันเงือดครับ เห็ดเผาะถือ
สิให้พ่อหนัง
มีเผิงน้ำเบิง ต่อหลุม ต่อหลุมครับ เว่าผิดว่าเผิง ต่อหลุมขายโลจังไดครับ 750อาทิตย์ก่อนๆผมมาโล900เลยครับ ตอนนี้โล750ครับคุณดู
เอ้หลีกรถเพิ่นน่ะลูก
ครับ โอ้มีหอดป่ามาขายครับ ป่าสดอีหลีครับป่าหยังครับเนี่ย
อันนี้ปลาโคก เออปลาโคก
ปลากก
ปลาโคกมันคือคล้ายๆปลานาง
อันนี้แหละครับ
ปลาหมอ
ปลาหมอ โอ้มือนี้แม่งหลายครับมือนี้ มือนี้แม่งหลายอีหลี มีแม่งมีเผิง มีเผิงว่าพิษอีกแล้วตอหลุม
โลละ300
โอ้ยเห็ดนะครับคุณดู บ้านเฮาบ่มีแล้วเด้ครับเห็ดซุ่มนี่
ซื้อมา300มันก็ได้50 บาท
ค่อยซื้อ300
นี่นะครับ
800ทอนมา200ทอนมา150เอาไป150เอาปันกันไปใช้กัน
<laughs> ฝั่งนี้ก็แม่นพี่น้องฝั่ง สปป.ลาว เอาของข้ามมาขายนะครับ สิเป็นพวกเครื่องจักสานต่างๆ ครับ ถูกนะครับ ราคาถูกอยู่นี่ ส่วนใหญ่พ่อค้าจากโซนข้างใน จังหวัดข้างใน ก็สิมาเอาอยู่แถวนี้ล่ะครับ เพื่อนำไปขายต่อ ดูครับบรรยากาศ เพิ่นกำลังจัดของ เบิ่งดูครับ คนหลายหลาย ตลาดเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนฮอดเที่ยงครับ แต่ว่าพี่น้องฝั่งนั้นข้ามมาขายได้ 8 โมงครับ ฮอดเที่ยง กับตลาดกะวายเพิ่นก็เริ่มกลับแล้วครับ
สามตัว 50 เอาให้แน่
ปลาเห็ด ดูปลาครับ หอยนานี่นี่ครับ ฝั่งเฮามันมีแต่หอยเชอรี่ อันนี้หอยนาเด้ครับ ฝั่งเฮามันดับแล้ว เพราะว่าหอยเชอรี่กินมันเบิดแล้ว เห็ดเผาะ เบิ่งบรรยากาศครับ คนหลายอีหลี
อ่อน ก็ไปเบิ่งตัว เขาไปเบิ่ง
ปลา ไทบ้านเพิ่นยากปลา
220 จ้ะ ยายปลาเสียไม่อยู่
แม่ค้าเพิ่นมาสู่อาทิตย์อาทิตย์ ผู้งาม ปลาไหลไหมครับ ปลาไหล ต้องดูกบครับ แต่สะออนครับ เห็ดเผาะโล 80 บาทนี่ครับ 2 โล 150 เพิ่งดู
4 โล 100 เลยค่ะ
เพิ่นซื้อน่องงัว เอ้า ครับผม สวัสดีครับ ซื้อแนวแซ่บ
อีหยังปีกหยัง บ่เข้าใจ นกอะ
มาพ้อครูยุ่นอยู่ตลาด
เจ้าเขาบ่เข้าใจเจ้าเขา
นี่เลย
โอ้โห
โทษ โทษครับ โทษครับ อันนี้บักบก อันนี้บักบก อันนี้ก็บ่ใครเห็นแล้วครับบ้านเฮา หาเบิ่งยาก อ๋อ ปลาไหล
มันมาแต่ไกลเลย
โอ้ มันสิออก
อยากได้หยัง
จานเท่าไหร่แม่
จาน 20 สามจาน 50
จานละ 20 บาทเองครับ
จักจาน
20 บาท ส้มปลาจ่อมครับ เป็นตาแซ่บเลย ส้มปลาจ่อม มีหอดอีหวกครับ หอย
พ่อกับลูก
ครับ ตัวแมงหลายครับ หลายครับ มาเบิ่ง อืม
เอาตัวน้อย
อันนี้แมงดาครับ
อันนี้เนื้อขวง
ปลาไหล ปลาไหลกับแมงดาหลายครับ ขายจั่งใดครับแมงดา
แมงดาตัวละ10อันนี้ตัวละ20เป็น ถุงละโลโล200
ตัวละ20ตัวผู้บ่
แม่น
ตัวละผู้ตัว20ครับ หลายครับอันนี้ตัวแม่ขายตัวละ10
ตัวเป็นเลย
ปลาไหลล่ะครับโลจักบาท
โล300
ปลาไหลโล300ครับคุณลูก
ตัวใหญ่ตัวน้อย
งามครับ ไปกำลังพาไป คนหลายนะครับ
น้องเกมได้อะไรเกมอะไรเลย ยังไม่ได้แล้วลูกมานะหรือยังเนี่ย
จานเท่าไหร่ครับไข่มดแดง จานละ100ได้บักหลายเลย แมงดาก็มี บ่ล่มบ่ล่มบ่ล่มดอกครับบ่ล่ม ลมบ่แรงปานนั้นดอก ปลาส่วนใหญ่จะปลาครับ เพราะว่าฝั่งนั้นเพิ่นยังอุดมสมบูรณ์อยู่ หอยหยังน้อนี่ อันนี้บ่รู้จักอีหลีครับหอยหยังบุนี่ ชื่อมันอิหยังครับนี่ โอ้หอยหอมครับ บ่รู้อีหลีอันนี้หอยหอมว่าซั่น ส่วนใหญ่ก็ปลาครับ ปลาไหล ปลากับแมง
ขายขายสูขาย
คือบ่เห็นลูกสาวเจ้า
ไปเที่ยวลาว
อืมครับ
อยากได้อย่างเสี่ยว
มันเกี่ยวแป๊บๆตามข้อต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นตามกล้ามเนื้อนะครับนะมันติดมันขัดเชิญเลยนะครับ มีอาการชามือชาเท้าอยู่
ฝนจะตก
อย่าปล่อยไว้เลยนะครับ มาอะไรได้เลยนะครับ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวสุขภาพนะครับมาตรงนี้เลย มาที่ซุ้มสมุนไพรเจ็ดฟ้าประทานของเราได้เลยครับ เราตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์สินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนที่รับอนุญาตการผลิตและจัดจำหน่าย